สวัสดีค่ะกับสวัสดีเพื่อนๆพี่ๆชาวพระเครื่องกันทุกคนนะคะพี่ๆขาพบกันเช่นเคยกับน้องราพี EP ที่ 259 นะคะพี่ๆขา259 ประจำเช้าวันจันทร์ที่ 12 มกราคม 2569 นะคะ เช่นเคยจ้ะพี่จ๋าน้องราพีมีพระเครื่องพระบ้านทั่วไป เก่าๆสวยๆมาให้พี่ๆได้รับชมกันอีกเช่นเคยนะคะ 1 ชุดจ้ะพี่จ๋าเช้านี้ 21 รายการนะคะ เปิดรายการละ 300 บาททุกองค์จ้ะพี่จ๋า2 องค์ 500 บาทแล้วจัดส่งฟรีนะคะ ชอบรายการไหนสนใจรายการไหนติดต่อหาน้องราพีได้เลยนะคะพี่ๆค่ะ 099-084-1561 092-543-9610 นะคะ ส่งฟรีมีบริการเก็บเงินปลายทางปลายทางไม่มีบวกเพิ่มค่ะ พี่ๆสามารถโทรทักไลน์แอดไลน์หาน้องราพีได้เลยนะคะ ก่อนรับชมคลิปนะคะ ฝากพี่ๆค่ะกดไลค์กดแชร์กดติดตามเป็นกำลังใจให้น้องราพีกันด้วยนะคะ 1 วันมา 2 รอบรอบเช้ารอบเย็น รอบเช้าเริ่มต้นลงคลิป 9 โมงเช้านะคะ รอบเย็นเริ่มต้นลงคลิป 5 โมงเย็นค่ะ รายการที่ 1 เป็นเหรียญแม่ทัพหลวงพ่อแดงจ้ะพี่จ๋าปี 11 นะคะ เป็นเหมือนกระไหลเงินเลยจ้ะพี่จ๋าเป็นเหมือนเนื้อเงินเลยนะคะ อันนี้น้องระพีไม่การันตีนะคะ แต่พี่ๆดูเอานะคะพี่ขาสวยรายการที่ 1 นะคะ เหรียญแม่ทัพภาคที่ 1 หลวงพ่อแดงวัดเขาบันไดอิฐค่ะ ปี 11 รายการที่ 2 ค่ะมาคู่กันเป็นเหรียญหลวงพ่อแดงรุ่นแรกปี 03 อายุ 82 ปีค่ะ หลวงพ่อแดงวัดเขาบันไดอิฐนะคะ รายการที่ 3 เป็นเหรียญล้อแม็กค่ะ หลวงปู่โต๊ะลงยาแบบนี้เลยค่ะ หลังยันมีโค้ดหมายเลขด้วยนะคะ โค้ดหมายเลข 132 ค่ะ แล้วก็ตรงนี้ต่อโค้ดต่อเต่านะคะ มาพร้อมเลี่ยมเก่าๆแบบนี้เลยนะคะ ด้านในคือสวยสมบูรณ์เลยจ้ะพี่จ๋าใบหน้าใบตาชัดเจนเลยค่ะ 4 เป็นเหรียญหลวงปู่ไข่วัดเชิงเลนค่ะ ห่วงเชื่อมด้วยนะคะ หลวงปู่ไข่ค่ะ สวยๆเลยนะคะ รายการที่ 5 ค่ะ 5 กับ 6 ค่ะ เป็นเจริญพรบนหลวงพ่อคูณนะคะ องค์นี้จะเป็นตอกโค้ดแบบนี้เลยค่ะ เป็นกระไหลเงินนะคะ องค์นี้ ตอกโค้ดทะลุ ด้านหลังแบบนี้เลยจ้ะพี่จ๋าเมตตามหานิยมปี 36 นะคะ องค์นี้เป็นกระไหลเงิน องค์นี้เป็นกระไหลทองจ้ะเจริญพรบนเหมือนกันตอกโค้ดเหมือนกันเลยค่ะ ได้มาคู่กันเลยนะคะ รายการที่ 6 7 เป็นเหรียญหลวงปู่ดุลค่ะ องค์นี้สวยรุ่นกายทิพย์นะคะ สวยๆเลยจ้ะพี่จ๋า ด้านหลังเป็นหลวงพ่อพระชัยนะคะ ปี 21 ค่ะ รายการที่ 7 1 องค์ 300 บาท 2 องค์ 500 บาทนะคะ 8 จะเป็นพระผง รูปเหมือนหลวงพ่อจงวัดหน้าต่างนอกค่ะ พิมพ์สี่เหลี่ยมนะคะ ด้านหน้ามีอักขระแบบนี้นะคะ ส่วนด้านหลังก็จะมีเป็นยันเลยค่ะ พระผงเป็นเนื้อผงนะคะ หลวงพ่อจงวัดหน้าต่างนอกค่ะ หลังยัน มาคู่กับ 9 จะเป็นรูปหล่อโบราณนะคะ หลวงพ่อจงวัดหน้าต่างนอกค่ะ รุ่นแรกนะคะ 2485 นะคะ พี่ๆค่ะ ใต้ฐานนะคะ ตอกไปว่าหลวงพ่อจงเลยจ้ะพี่จ๋า รูปหล่อโบราณหลวงพ่อจงวัดหน้าต่างนอกค่ะ สวยๆเลยนะคะ รายการที่ 10 ค่ะ เป็นเหรียญป่าตาลหลวงปู่แพ้ว เป็นกระไหลทองตอกโค้ดตรงอกสวยๆค่ะ 89 ที่ระลึกหลวงปู่แพ้วปวโรนะคะ ปวโร วัดรางหมัน จังหวัดนครปฐมเหรียญสวยนะพี่นะ แล้วก็ 11 ค่ะ เหรียญเจริญพรบนหลวงปู่แพ้ว ครบ 8 รอบนะคะ ต่อโค้ดสวยๆเลยค่ะ 96 ด้านหลังมีเลขโค้ดด้วยนะคะ 410 เป็นเหรียญเงินสวยๆนะคะ ไม่ค่อยเจอรุ่นนี้เลยจากพี่สาหลวงปู่แพ้ว 12 เตารีดหลวงปู่ทวดจ้ะ เตารีดหลวงปู่ทวดวัดช้างให้ค่ะ เนื้อหาเก่าๆเลย 13 ค่ะ รูปหล่อหลวงปู่ทวดนั่งบัวก้นลายเซ็นนะคะ รูปหล่อหลวงปู่ทวดจ้ะนี่ สวยก้นลายเซ็นด้วยนะคะ 14 เป็นเหรียญไพรีพินาศของหลวงพ่อคงค่ะ หลวงพ่อคงวัดวังสรรพรสปี 2521 นะคะ จังหวัดจันทบุรีค่ะ ไพรีพินาศด้านล่างนี้นะคะ 2521 ค่ะ 1 องค์ 300 บาทนะคะ 2 องค์ 500 บาทค่ะ 15 เป็นเหรียญหยดน้ำหลวงพ่อสุดวัดกาหลง 2522 มีต่อโค้ดนะคะ สวยเลยค่ะ ด้านหลังค่ะมียันตะก้อนะคะ ล้อมอักขระยันอีกทีนะคะ 16 จะเป็นตะกรุดมาคู่กันจ้ะพี่จ๋า เป็นตะกรุดหลวงพ่อสุดวัดกาหลงนะคะ สมุทรสาคร นี่ มีอักขระมียันแบบนี้นะคะ มาพร้อมกรอบแบบนี้เลยค่ะ 17จ้ะพี่จ๋า เหรียญ ยานท่านสวนนะคะ ต่อโค้ดด้วย สวย วัดสำโรงอำเภอพิบูลอุบลนะคะ ปลุกไตรมาส 2520 เหรียญเก่าสภาพใช้นะคะพี่ขาแต่ว่าต่อโค้ดก็สวยนะ ใบหน้าใบตาท่านชัดเจนเลยค่ะ รายการที่ 18 เป็นพระปิดตาหลวงปู่ทิมค่ะ องค์นี้ภูมิใจนำเสนอจ้ะพี่จ๋านี่ด้านหลังโค้ดแบบนี้นะคะ ด้านหลังมีโค้ดแบบนี้นะคะ สวยๆแบบนี้นะ แล้วก็ใต้ฐานตอกโค้ดเลข 3 ตอกโค้ดแบบนี้ด้วยค่ะ สวยมากจ้ะพี่จ๋าปิดตาหลวงปู่ทิมวัดละหารไร่ระยองนะคะ 19 จะเป็นพระยอดขุนพลค่ะ พิมพ์พระโมคคัลลาพระสารีบุตรนะคะ นี่ กุวัดนาน้อยค่ะ ถักลวดเก่าๆแบบนี้นะคะ เป็นเนื้อชินนะคะ สวยๆเลยจ้ะพี่จ๋าสวยๆเลยนะ แล้วก็ 20 ค่ะ เหรียญพ่อท่านคล้ายวาจาสิทธิ์ค่ะ ใบหน้าใบตาท่านคมชัดเลยจ้ะ ด้านหลังจะเป็น พระบรมธาตุนะคะ ปี 09 นะพี่นะ 2509 ค่ะ 21 เป็นแผ่นปั๊มหลวงพ่อเงินวัดบางคลานนะคะ แล้วก็มีรอยจานนะนี่ มีรอยจานเป็นแผ่นปั๊มรูปหลวงพ่อเงินวัดบางคลานค่ะ นี่ ประมาณนี้นะคะ แล้วก็มีด้ายสายสิญจน์แบบนี้นะคะ 1 องค์ 300 บาทนะคะ 2 องค์ 500 บาทค่ะ 099-084-1561 092-543-9610 สำหรับเช้านี้สวัสดีค่ะ